กรมอุทยานสั่งยึดน้องมเหสี ซึ่งเป็นสิงโตของนายปริญญา หรือที่ชาวเน็ตรู้จักในนามสัตว์อสูร หลังหลุดออกจากบ้านพักเมื่อคืนวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ในพื้นที่บ่อพลอยกาญจนบุรี ทำร้ายเด็กชายวัย สิบเอ็ด ขวบบาดเจ็บ และยังมีชายวัย สี่สิบสาม ปี ที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือได้รับบาดเจ็บด้วย ภายหลังอินฟูชื่อดังตามจับ และนำเข้ากรงแล้ว ในขณะที่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สั่งการให้เจ้าหน้าที่ยึดสิงโตมาเป็นของกลาง ที่ผ่านมาอินฟูรายนี้มักจะเผยแพร่คลิปวิดีโอ และไลฟ์สดขณะเลี้ยงดูให้อาหารสิงโตตัวนี้ บ่อยครั้งมันมักจะแสดงสัญชาตญาณนักล่าให้เห็น และเมื่อไม่นานมานี้ก็เคยถูกหน่วยงานเข้าตรวจสอบ และมีคำสั่งให้ปรับปรุงกรงเลี้ยงให้มีความปลอดภัย ขณะที่ชาวเน็ตเคยเตือนเจ้าของสิงโตให้ระวัง กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ล่าสุด